ลีลาวดี นิยายรักอมตะแฝงด้วยรสพระธรรมอันล้ำค่า โดยธรรมโคตร บทที่ 23 แผนการของสุวัฒนกุมาร เมื่อกลับถึงบุพารามผมก็เข้านอนในกุฏิน้อยใต้ร่มสาระตามเดิม ท่านอาจารย์ให้เวลาผมคิดอีก2 วันแต่ผมไม่มีอะไรจะต้องคิดเพราะได้ตัดสินใจลงไปอย่างเด็ดขาดแน่นอนแล้ว ไม่มีอะไรจะมาเปลี่ยนแปลงความคิดของผมได้นอกจากลีลาวดีคนเดียวเท่านั้น เวลานั้น จิตใจของผมเป็นฆราวาสอย่างเต็มที่แล้ว ยังเป็นพระอยู่เฉพาะทางรูปร่างเท่านั้น ผมนอนคิดแผนการอนาคตสร้างวิมานในอากาศอย่างสบายใจ อีก 2-3 วันเท่านั้นผมก็จะกลายเป็นสามีลีลาวดี กลายเป็นผู้จัดการสมบัติอันมหาศาลแทนท่านสุมังคละคฤหบดี ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง วิมานอันเจิดจ้าของผมก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิง ท่านคงจะประหลาดใจมากถ้าผมจะบอกท่านว่าลีลาวดีเองเป็นผู้ทำลายวิมานของผม ฟังดูแล้วก็ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นมาแล้วผมจะเล่ารายละเอียดถวายดังต่อไปนี้ เช้าวันนั้นขณะที่กำลังนั่งเล่นอยู่ใต้ร่มสาระ มีชายคนหนึ่งนำจดหมายฉบับหนึ่งมาส่งให้ผมเขาบอกว่าเป็นจดหมายลีลาวดี ผมเปิดออกมาอ่านทันทีและได้พบว่าเป็นลายมือของลีลาวดีจริงๆ จดหมายนั้นมีข้อความดังต่อไปนี้ ท่านที่รักและเคารพอย่างสูง ลีลาวดีต้องขอโทษท่านสัก100 ครั้งที่จะต้องทำให้ท่านเสียใจเพราะจดหมายฉบับนี้มันคงทำให้ท่านได้รับความสะเทือนใจอย่างหนัก แต่ก็ยังอุ่นใจอยู่ว่าท่านเป็นผู้อบรมทางจิตใจมามาก คงจะพอบรรเทาได้ ท่านขา ลีลาวดีขอกราบลาท่านเข้าสู่พิธีมงคลสมรสกับสุวัฒนกุมารในปลายเดือนนี้ ด้วยลีลาวดีตัดสินใจสละท่านรับเอาสุวัฒนกุมารเพราะเหตุผลเพียงอย่างเดียวคือบุญคุณของแม่ ชีวิตร่างกายนี้ลีลาวดีได้มาจากแม่เป็นสมบัติของแม่ ลีลาวดีจึงขอมอบคืนให้ท่านจัดการตามประสงค์ แต่ส่วนจิตใจนั้นเป็นของลีลาวดีโดยตรงและลีลาวดีขอมอบให้ท่านคนเดียว โปรดให้อภัยแก่ลีลาวดีด้วยนะคะสำหรับอดีตที่ผ่านมาแล้วขอให้ถือเสียว่าเป็นความฝัน ธรรมดาความฝันก็ย่อมมีทั้งดีและร้าย เวลานี้ เราตื่น แล้วก็จงลืมมันเสีย ลีลาวดีเกิดมามีกรรมจึงขอใช้กรรมไปก่อนจนกว่าจะหมด ในชาตินี้ความรักของเราไม่สำเร็จสมใจในชาติหน้าขอให้เราได้พบกันอีก และขอให้ความรักของเราจงราบรื่นปราศจากอุปสรรคใดๆถ้าการลืมลีลาวดีจะทำให้ท่านสบายใจขึ้น ก็จงลืมลีลาวดีเสีย คิดว่าลีลาวดีได้ตายไปแล้วจากโลกนี้ก็แล้วกัน ขอกราบลาท่านอีกเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้ท่านจงเจริญสุขภายใต้ร่มกาสาวพัสตลอดไป ด้วยความรักและเคารพอย่างสูง ลีลาวดี ดูก่อนท่านผู้มีอายุผมแทบไม่เชื่อสายตาของตนเองว่าได้อ่านข้อความเหล่านี้ เพราะความรู้สึกในขณะนั้นเลือนลางเต็มที คล้ายกับความรู้สึกนึกคิดในความฝัน ผมหยิบจดหมายนั้นขึ้นมาอ่านอีกเป็นครั้งที่3และ4จึงแน่ใจว่าตัวเองไม่ได้ฝันไป พอสติสัมปชัญญะกลับคืนมาความรู้สึกอย่างใหม่ก็เกิดขึ้นในจิตใจของผมเป็นความโกรธแค้นชิงชังอย่างร้ายกาจ ถ้าหากลีลาวดีอยู่ที่นั่นด้วยผมจะต้องตรงเข้าไปบีบคอเธอตายอย่างแน่นอน ท่านผู้มีอายุ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้รู้สึกกับรสชาติของความผิดหวัง มันทำเอาผมแทบกลายเป็นคนวิกลจริตไปทีเดียว ผมเข้าสู่กุฏิปิดประตูแล้วก็เดินงุ่นง่านกลับไปกลับมาคล้ายกับเสือติดกรง บางขณะความคิดบ้าๆก็เกิดขึ้น ผมคิดจะสึกไปฆ่าลีลาวดีและสุวัฒนกุมารเสียให้สมแค้น แต่แล้วความคิดอย่างป่าเถื่อนนั้นก็หายไปเมื่อฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าเขาไม่มีความผิดอะไรที่ควรจะรับโทษหนักเช่นนั้น เขามีสิทธิอันชอบธรรมที่จะจัดการกับชีวิตของเขา เมื่อไม่สมหวังและเกิดทุกข์จึงเป็นความผิดของตนเอง ผมหวนคิดถึงคำพูดของสุมาณภิกษุผู้สหายอีกครั้งที่ว่า ถ้าเราเอาจิตใจไปใส่ไว้ในที่ใด เมื่อสิ่งนั้นสูญไป ใจเราก็เสียไปด้วยถ้าเราไม่เอาใจไปใส่ไว้ไม่ยึดไว้ถือไว้เราจะไม่เสียใจเลย ผมได้พยายามปฏิบัติตามคำสอนของสหายโดยการพยายามถอนเอาความรักอาลัยในลีลาวดีคืนมาให้หมด พยายามข่มใจคิดว่าลีลาวดีได้ตายไปแล้วจากโลกนี้แต่ได้ผลน้อยเต็มที สำหรับความรักอาลัยผมตะโกนอยู่ในใจคนเดียวว่าลีลาวดีผู้ทรยศ แต่การที่จะคิดว่าเธอตายแล้วนั้นคิดได้ยากจริงๆเพราะลีลาวดียังมีชีวิตอยู่ ผมจะลืมเธอได้ก็ต่อเมื่อลีลาวดีตายจริงๆเท่านั้น ดูก่อนท่านผู้มีอายุ ผมได้ทราบภายหลังว่าความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้เกิดขึ้นเพราะสุวัฒนกุมารคนเดียวเท่านั้น พอได้ทราบจากนางคฤหปตนีว่าลีลาวดีรักผมเขาก็วางแผนการทำลายรักของเราทันทีเป็นการง่ายๆไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายไปกว่ากระดาษสองแผ่น แต่ผลที่ได้รับยิ่งใหญ่เกินคาดหมายเพราะกระดาษสองแผ่นนั้นสามารถทำให้ความรักของเราทั้งสองขาดสะบั้นลงอย่างสิ้นเชิง เขาเขียนจดหมายขึ้นฉบับหนึ่งทำลายมือให้คล้ายกับลายมือของลีลาวดีเป็นคำพูดลีลาวดีเซ็นชื่อลีลาวดีแล้วส่งถึงผม มีเนื้อความดังกล่าวแล้ว จดหมายฉบับนั้นได้ผลเกินคาดหมายมันทำให้ผมโกรธและเกลียดลีลาวดีอย่างรุนแรงจนต้องเนรเทศตัวเองหนีจากกรุงสาวัตถี อย่างไม่มีวันกลับ พอผมหนีไปกรุงสาวัตถีลีลาวดีก็ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งเป็นลายมือของผม ถ้อยคำของผมและเซ็นชื่อของผม แต่ผมไม่เคยเขียนจดหมายฉบับนั้นมันเป็นแผนการของเจ้าหนุ่มจากตักกศิลาทั้งเพ ลีลาวดีอ่านข้อความเหล่านั้นด้วยน้ำตา ลีลาวดีที่รัก พร้อมจดหมายฉบับนี้อาตมาขอลาไปสู่จุดหมายทางที่ยังไม่ปรากฏ อาตมาได้ตัดสินใจหนีจากลีลาวดีและกรุงสาวัตถีคราวนี้เพราะพิจารณาเห็นว่า ถ้าอยู่ที่นี่ต่อไปจะเป็นอุปสรรคขัดขวางทางให้ความสุขของลีลาวดีต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด อาตมาไม่เหมาะสมกับลีลาวดีโดยประการทั้งปวง กรรมแต่ชาติก่อนได้ทรงให้อาตมาเกิดเป็นจัณฑาลเป็นที่รังเกียจเหยียดหยามของคนทั้งชมพูทวีป ชะตากรรมในชาตินี้ได้ผลักดันให้อาตมากลายเป็นมหาโจรผู้มีเบื้องหลังอันสกปรกโสมม อาตมาเป็นสมณะไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนอกจากบาตรและจีวร อาตมากับลีลาวดีมีฐานะห่างไกลกันดุจฟ้าและดิน ค่าของอาตมาน้อยกว่าผงธุลีที่ฝ่าเท้าของเธอ เมื่อพิจารณาดูสภาพของตัวเองอย่างถี่ถ้วนแล้วอาตมารู้สึกละอายใจตัวเองเหลือเกินจนไม่อาจจะอยู่ดูหน้าลีลาวดีและชาวเมืองสาวัตถีต่อไปได้ จึงขอลาไปตามยถากรรมของตน จงลืมอาตมาแล้วแต่งงานกับสุวัฒนกุมารเถิด เขาอยู่ในฐานะเหมาะสมกับลีลาวดีทุกประการ นอกจากจะเป็นความสุขสำหรับลีลาวดีแล้ว ยังเป็นการสนองคุณของมารดาด้วย ถ้าลีลาวดียังสงสารอาตมาและปรารถนาดีต่ออาตมาก็จงแต่งงานกับสุวัฒนกุมารโดยเร็ว อาตมาจะเป็นสุขใจที่สุด เมื่อได้ทราบข่าวการแต่งงานของลีลาวดีแล้ว แม้จะรู้ตัวว่าต่ำต้อยเลวทรามและไม่อยากใฝ่สูงให้เกินศักดิ์แต่อาตมาก็ไม่อาจหักห้ามจิตใจไม่ให้รักอาลัยต่อลีลาวดีได้ อาตมายังรักลีลาวดีอยู่และจะรักตลอดไปชั่วนิรันดร ชาตินี้ความรักของเราไม่สมปรารถนาเพราะชาติชั้นวรรณะอันต่ำต้อย ของอาตมาเองกีดกันชาติหน้าขอให้เราได้เกิดร่วมกันอีก อาตมาจะพยายามสร้างบุญบารมีให้เท่าเทียมกับลีลาวดีต่อไป จงมีความสุขและสดชื่นกับครอบครัวอย่าให้ความคิดใดๆเกี่ยวกับอาตมารบกวนความสุข คิดเสียว่าอาตมาได้ตายไปแล้วจากโลกนี้ ความจริงชีวิตของอาตมาเมื่อปราศจากลีลาวดีแล้วก็เท่ากับตายจริงอย่าพยายามสืบถามหาอาตมาไม่มีประโยชน์ดอกอาตมาจะไปให้ไกลที่สุดจากสาวัตถีและจะไม่กลับมาอีก ขอลาเป็นครั้งสุดท้าย รักชั่วนิรันดร เรวัตตะ ลีลาวดีเชื่อสนิทว่าเป็นจดหมายของผมเช่นเดียวกับที่ผมเชื่อว่าจดหมายฉบับนั้นเป็นของเธอ แต่ด้วยความหวังที่เหลืออยู่เพียงเล็กน้อยเธอได้รีบส่งคนออกสืบถามหาผมแทบทั่วกรุงสาวัตถีทั้งที่เชตวนารามและบุพารามแต่หามีใครพบไม่ เพราะผมได้หนีไปแล้วจากกรุงสาวัตถีก่อนที่เธอได้รับจดหมายปลอมถึง3 วัน เมื่อความหวังชิ้นสุดท้ายหายไป ลีลาวดีก็เข้าห้องปิดประตูขังตัวเองไว้ภายในระบายความโศกเศร้าออกมาทางน้ำตา นี่แหละหนอพระบรมศาสดาจึงตรัสว่า ปิยโต ชายเตโสโก ความโศกย่อมเกิดจากความรัก ปิยโตชายเตภยัง ความกลัวย่อมเกิดจากความรัก ปิยโต วิปมุตตัสสะ เมื่อพ้นจากความรักแล้ว นัตถิโสโกกะโตภยัง ความโศกก็ไม่มีความกลัวจักมีที่ไหน ขณะที่ลีลาวดีกำลังร้องไห้เพราะเพลิงทุกข์นั่นเองสุวัฒนกุมารก็หัวเราะต่อผลสำเร็จแห่งแผนการของเขา นางพรามณีผู้เป็นมารดาของลีลาวดีก็พลอยโล่งอกไปด้วยที่ได้ทราบว่าผมหนีจากกรุงสาวัตถีไปแล้ว ไม่เสียทีที่เจ้าสำเร็จการศึกษามาจากตักกศิลาแล้ว พระเลวัตตะหนีไปแล้วเช่นนี้ลีลาวดีก็เป็นของเจ้าอย่างแน่นอน นางพูดกับลูกเขยในอนาคตของตนอย่างชื่นชม เป็นอันว่าแผนการอันลามกของสุวัฒนกุมารสำเร็จเรียบร้อยไปแล้ว ชั้นหนึ่ง ชั้นสองยังมีเขาสามารถเอาชนะหัวใจเพชรของลีลาวดีได้ง่ายดายเช่นนั้นเชียวหรือ ดูก่อนท่านผู้มีอายุ สำหรับลีลาวดีหยุดไว้แค่นั้นก่อนหันมาจับเรื่องของผมต่อไป ท่านคงจำได้ว่าพระอาจารย์กะเวลาให้ผมไปบอกท่านที่เชตวนารามภายใน2 วัน แต่เมื่อได้รับจดหมายปลอมของลีลาวดีแล้วผมก็เกิดความโกรธแค้นชิงชังเธออย่างรุนแรงเคยรักเธอมากเท่าใดก็เกลียดมากเท่านั้น ความโกรธแค้นอันเกิดจากความผิดหวังในลีลาวดีทำให้ความคิดอ่านของผมเปลี่ยนแปลงไปในแนวใหม่ทันที ความรักที่ผมเคยมีต่อลีลาวดีอย่างท่วมหัวใจได้ถูกความโกรธแค้นเผาพินาศไปหมดสิ้น ผมกราบลงที่นอน3 ครั้งตั้งจิตระลึกถึงพระบรมศาสดาแล้วปฏิญาณในใจว่า ข้าพเจ้าขอมอบอุทิศชีวิตในพระพุทธศาสนา ขอตายในร่มกาสาวพัส และขอเว้นขาดจากการติดต่อกับสตรีเพศตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ขอเทพเจ้าในสากลจักรวาลจงเป็นพยานแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด พออธิษฐานเสร็จผมจัดแจงเก็บบริขารเตรียมตัวออกเดินทางทันที เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยก็สะพายบาตรแบกกลดข้ามแม่น้ำอจิรวดีไปโดยไม่ได้กลับไปบอกท่านอาจารย์เพราะต้องการไปอย่างเงียบเชียบไม่ให้ใครรู้ กลัวเขาจะตามไปพบตัว เมื่อข้ามแม่น้ำอจิรวดีไปแล้วผมก็เดินทางข้ามทุ่งนาป่าไม้ไปทางทิศตะวันออกอย่างรีบเร่ง ในขณะนั้นแม้ตัวเองก็ไม่รู้ว่าจะไปที่ไหนเพื่ออะไรมีจุดประสงค์อยู่แต่เพียงอย่างเดียวว่าจะหนีไปไกลจากกรุงสาวัตถีจากลีลาวดีผู้ทรยศให้ไกลที่สุดเท่าที่จะไกลได้เท่านั้น ท่านผู้มีอายุ ในที่สุดผมก็กลายเป็นคนพเนจรอีกครั้งหนึ่ง และคงพเนจรอีกต่อไปตลอดชาติเป็นชีวิตที่ระหกระเหินพอดู คิดคิดไปก็สงสารตัวเอง ถ้าพระพรหมเป็นผู้ลิขิตเส้นชีวิตของทุกคนจริงพระองค์คงกำหนดให้ผมเป็นผู้แสดงบทโศกบนเวทีโลก เพราะพอเปิดฉากแรกผมก็ต้องแสดงเป็นเด็กจัณฑาลแห่งครอบครัวที่ยากจนไล่ต้อนฝูงโคอยู่ตามทุ่งนาและตามป่าริมฝั่งแม่น้ำอจิรวดี ในฉากที่สองผมต้องเป็นคนใช้ของนายผู้ทารุณในพระนครสาวัตถี ในฉากที่สามผมถูกลิขิตให้แสดงเป็นมหาโจรผู้หยาบช้าทารุณ พอเปิดฉากที่สี่ผมก็กลายเป็นพระสมณะผู้มีลักษณะตรงกันข้ามกับมหาโจร ภายในฉากที่สี่นี้ผมต้องแสดงบทโศกไปด้วย พอฉากที่สี่ปิดลงผมก็ต้องเป็นชายพเนจร ในฉากที่สี่นี้เวลานี้ก็ยังคงแสดงอยู่ จะไปปิดฉากลงในรูปใด ขอให้ท่านผู้มีอายุคอยฟังต่อไป